สวัสดีจ้า แฟนๆของมีดโต้ตาแว่นทุกๆคน มื้อนี้ก็มาอีกแล้ว ยายนงก็พามาหาตาแว่นอีกแล้วนะ ตาแว่นเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ ยายนงพามาซุมื้อซุมื้อโอ้ เอาสวัสดีจ้าตาแว่น
ครับ
ตาแว่นเฮ็ดหยังมื้อนี้
โอ้เฮ็ดงานมาทำความสะอาด
ฮะ
เฮ็ดงานมาทำความสะอาด
โอ้เฮ็ดงานแล้วเฮ็ดมีดแล้วแล้ว
เออเก็บกวาดขยะ
อืม โอ้เฮ็ดมีดแล้วแล้วก็
ทำความสะอาด
เก็บกวาดทำความสะอาดสถานที่เฮ็ดงาน โอ้ มื้อนี้มาเบิ่ง คือเห็นแปลกๆน้อมื้อนี้ เห็นพิเศษ มีเสียมน้อยๆ นี่แม่ตาแว่นเสียมน้อยๆสองอันนี่เฮ็ดอันใดน้อนี่
โอ้ เพิ่นใช้เขี่ยเห็ด
ฮะ
ใช้เขี่ยเห็ด
เพิ่น
เพื่อไปเขี่ยเห็ด
ใช้ เขี่ยเห็ด
ไปเก็บ
หน้านี้มันหน้าฝนเนาะ
ครับ
หน้านี้หน้าฝน เพิ่นสิเอาใส่กะตาไปเก็บเห็ด
เออ
โอ้ ใส่เขี่ยเห็ด
เออโยงผักก็ได้ นี่
ไส
นี่โยงผักอันนี้เพิ่นเขี่ยเห็ด
โอ้อันนั้นเสียมน้อยนั่นไว้สำหรับโยงผัก
เออ
โยงต้นไม้โยงเหง้าไม้ไว้จะใส่ปุ๋ย
อันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดบักจกซิ
โยง อันนี้เฮ็ดบักจกซิ่ง
เออเพิ่นเอาเฮ็ดบักจกซิ่ง
อ๋ออันนี้เพิ่น เอามาเฮ็ดบักจกซิ่งเฮ็ดจกซิ่งเสียมซิ่งก็ได้ อืม
อันนี้มีดไม้แล้วแล้วอันนั้นมีดเข็น
มีดใหม่อันนี้แล้วแล้วกำลังสิเตรียมไปส่งเพิ่น
ครับ
อันนั้นมีดเก่ามีดร้างเพิ่นเอามาซ่อมมาเค่นใหม่
ครับ
อันนั้นก็แล้วแล้วก็เตรียมไว้แต่ส่งเพิ่น
แล้ว อันนี้ อันนี้สิ สิพาไปสาธิตให้เบิ่งเพิ่นไปเขี่ยเห็ดจั่งใด
โอ้
เสียมน้อย
โอ้เสียมน้อยนี่โอ้เบาดีเนาะคือ เอาไว้ ไป โอ้เสียเห็ดเผาะคือสิดี โอ้ตามตาแว่นมาตาแว่นสิพาไป เฮ็ดอันใด
เพิ่นไปเขี่ย
โอ้มีเห็ดนี่
เพิ่นเขี่ยอันอันนี้บ่ได้เขี่ยดอกนี่เก็บเลยอันนี้บ่ได้เขี่ยเก็บได้เลยเพิ่นเขี่ยหาอันดอกน้อยๆเขี่ย
ฮะ โอ้ โอ้ที่เห็ดมันดอกใหญ่จั่งซี้ล่ะเราเก็บได้เลย
เออ อันอันใบไม้มาปกมันเพิ่นก็เขี่ยออก
โอ
เขี่ย้ เขี่ยออกสิเห็นดอกอื่นไปเรื่อย
โอ้ โอ้แต่เขี่ยเขี่ยหาเห็ดแบบนั้นมันเถาะนำโคกนำป่าที่เราไปหาเห็ดน่ะ
ๆเออ เออนะ ครับนี่เสียมน้อยๆมันใช้สะดวก
โอ้ใช้สะดวกสำหรับเขี่ยเห็ดเผาะเนาะ
เออเขี่ยเห็ด
หน้านี้ หน้าเห็ดมันหน้าฝน
อันนี้บ่แม่นเห็ดเห็ดเห็ดปวกตัวนี้
มันเห็ด โอ
แม่นบ่
้
เห็ดปวก
โอ้ อันนี้ว่าสิ
ใส่เขี่ยเห็ดไว้แต่เก็บเห็ด
เอาไว้แต่เก็บเห็ด
เออ
อืมอืมอืม
อันนี้สิใช้
คือสิถือเบาดีใส่กระตาเบาดีเนาะ
เบาดี เดี๋ยวลองลองจับเบิ่งเบาบ่
อ๋อ
อะอันนี้สิไปโยงผักบัดนี้
โอ้อันนี้ จากนี้เสียมนี่
ใส่โยงผัก
เสียบไปโยงผัก
ใส่ปุ๋ย
ไปโยงผักไปโยงเหง้าไม้
อืมจั่งซี้
ยามเราสิใส่ปุ๋ยต้นไม้เราต้องพรวนดิน โอ้ โอ้เหมาะ นี่โอ้เป็นตาเข้าดีแท้เบิ่ง โอ้โยงโยงต้นผักหวานแล้วก็เอาปุ๋ย คอกมาใส่ปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเรา
โอ้บางทีพามาเบิ่ง พามาเบิ่งผักหวาน
ฮะ
มาเบิ่งผักหวาน
โอ้ตามตาแว่นไปพุ่น ตาแว่นว่าพามาเบิ่งผักหวาน ผักหวานตาแว่น กำลังปลูก
ได้ดายหญ้าจั่งซี้ล่ะ
อืม โอ้อันนี้ผักหวานกำลัง ปลูก
เสียมน้อยใช้ดายหญ้ามันสะดวกมันบ่ไปถูกต้นมัน
โอ้มันเบามือสำหรับเสียมน้อยๆสิ
บ่ถูกต้นมันเดะ
อ๋อไว้ดายหญ้า
นี่ผักหวาน
ไว้ผักอืออันนี้ผักหวาน ว่าก็ปลูกตัวนี้
ปลูกได้สองเดือน
ปลูกได้สองเดือนแล้ว
นี่ดายหญ้าออก
โอ้ ดายหญ้าอันนี้หญ้ามันเป็นวัชพืชอันนี้ถ้าเขาลง
อ่า
มันอ้อมต้นไม้อันใดนี่โอ้ใหญ่ยาก
อีกอันมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งแฮ่
ฮะ
มาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง
ไปเบิ่งอีกต้นใดอีกน้อตาแว่นพาไปเบิ่งอันใดอีกน้อน่ะ โอ้
นี่เสียมน้อย
พุ่นน่ะเป็นตะยง
ประโยชน์เสียมน้อย
โอ้ประโยชน์ของเสียมน้อย
อ่า
หม้องใด
ซอกแซกแคบแคบ
แคบๆซอกแซกก็เข้าไปได้
ใส่โยงผัก
ใช้สะดวกสบาย โอ้ นี่ ไว้โยง ดิน
ผักหวานเด้นี่
พรวนฮะ
ผักหวาน
โอ้นี่เพิ่นผักหวานเพิ่นกำลังเกิดยอดเบิ่งนี่นี่ ผักหวานป่าเด้ค่ะนี่บ่แม่นผักหวานบ้าน ไอ้ที่เพิ่นโยงที่แรกนั่นแม่นว่าผักหวานบ้านอันนี้ ผักหวานป่า โอ้พรวนดินให้ต้นไม้
นี่แหละ ประโยชน์เสียมน้อย
ก่อนเราสิใส่ปุ๋ย
ประโยชน์เสียมน้อย
ประโยชน์ของเสียมน้อยคือสะดวกสบาย
เข้าซอกเข้ามุมได้เบิด
โอ้เข้าซอกเข้ามุม ได้หมด
อยากได้ก็สั่ง
พอแต่โยงดินแล้วพรวนดิน แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่
อยากได้ก็สั่งบัดนี้
พี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้ว เห็นแล้วอยากได้เสียมน้อยไว้ไปเก็บเห็ดเพาะไว้เข้าป่าเก็บป่า ไปเข้าป่าเห็ด ไว้ ใส่กระตาไปเบา สำหรับผู้เฒ่านี่เบาเนาะใส่ลวกใส่สบาย เห็นแล้วผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาได้ หรือโทรมาได้หาตาแว่น โทรมาหาตาแว่นได้ ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกสามแปดห้าสอง อืม พามาเบิ่งนี่อีก น้องผู้ใด
หรือว่าอยากได้มีด
ฮะ
เสียมมีแล้วอยากได้มีดบ่
อยากได้มีดใหม่มีด มีมีดเก่ามีดฮ้างมันละ ผู้ใดอยากซ่อมอยากเข็นก็โทรมาหาตาแว่นได้ หรือว่าเพิ่นผู้ใด
อันนี้สั่ง
สิว่า
สั่งเด้ออันนี้เพิ่นจองแล้วสั่งตีเอาไหม
ฮะ โอ้อันนี้เพิ่น เพิ่นเอา เพิ่นเอามาให้แล้วโอ้เพิ่นจองไว้แล้ว
อ่ะ
จ้า มื้อนี้ ยายนงก็พอมาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ตาแว่นยายนงเด้อค่ะ มื้อนี้ยายนงก็ขอขอบคุณหลายๆทุกๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาแว่น มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ